ครับส่วนที่จังหวัดยโสธรนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ 3 มิถุนายน 2567 ครับ บรรยากาศการจัดกิจกรรมในพื้นที่สาธารณประโยชน์หนองบ่อใหญ่บ้านหนองบ่ออำเภอเมืองยโสธร นายชลินทองสุขผู้ราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนางศรีนีนาถทองสุขครับนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร นายสุวัสดิ์เข็มเพชรรองผู้ราชการจังหวัดยโสธรข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาชาวจังหวัดยโสธรร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ครับ โดยจังหวัดยโสธรนะครับจึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนครับได้ร่วมกันเฮ็ดความดีโดยการปลูกต้นไม้และการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอันเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาพื้นที่พื้นฐานของชุมชน และก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปลูกจิตสำนึกในการปฏิบัติให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และสนองพระราชปณิธานที่ว่าสืบสานรักษาและต่อยอด สำหรับกิจกรรมในเทือนี้นะครับเราจิตอาสาได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ได้แก่ต้นไม้ยางนานะครับต้นประดู่ต้นขนุนเป็นต้น และก็ปล่อยพันธุ์ปลาในหนองน้ำเพื่อประโยชน์ของชุมชนต่อไปครับ